เติมเกมถูกปลอดภัยมั่นใจเพจ Lucky Coin เติมได้ สอง ระบบทั้ง Android และ iOS สะดวกรวดเร็วทันใจ ไม่โดนแบนไม่ refund เปิดยาวนานมากว่า ห้า ปี เติมวันนี้กับ Lucky Coin
ครับกล่าวสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเช่นเคยกันด้วยละกันนะครับวันนี้ก็อยู่ในช่วงของรายการแข่งนะครับวันนี้เป็นการเจอกันในรอบของกลุ่ม D นะครับผมเป็นการเจอกันระหว่างคุณ Ameen และก็คุณนิวนะครับผมอ่ะคู่นี้นะครับถ้าใครชนะนะครับผมก็จะได้เข้าไปรอบแปดทีมนะครับผมเจอในส่วนของฝั่งคุณวานนะครับอ่ะคู่นี้ในส่วนของคุณนิวก็มากับทีมนิวคาสเซิลนะครับผมจัดตัวมาตามนี้เลยนะครับ สี่ สอง หนึ่ง สาม นะครับ quick counter นะครับผมโอ้โหเรียกได้ว่าจัดแผนมาเป็นหลังแน่นๆบึกๆเลยนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนของคุณ Ameen นะครับมาในส่วนของชุดของเชลซีนะครับก็เป็นแผน สี่ สาม หนึ่ง สอง นะครับผม quick counter เจอกันนะครับผมสองคนนี้ก็สวนกลับทั้งคู่ครับเดี๋ยวในรูปเกมเนี่ยจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันในแมตช์นะครับก็สองคนนี้เนี่ยเป็นการเจอกันครั้งแรกนะครับผมในรายการนี้นะครับมาดูว่าผลงานของทั้งสองเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเอาครับเริ่มเคลียร์บอลครับผมเริ่มเกมครับจ่ายมาจังหวะนี้เรียลเมสซี่ดักได้นะครับแล้วนิวคาสเซิลครับแทงมาจังหวะนี้เชลซียังไงเชลซีเก็บบอลได้แล้วเข้ากลางมาแต่ยังไม่ผ่านเลยครับในส่วนของฝั่งนิวคาสเซิลครับจังหวะนี้แทงมาแล้วบาติสตูต้าเรียบร้อยเลยครับโอ้โหขึ้นนำไปก่อนครับฝั่งคุณนิวครับโอ้นิวคาสเซิลแล้วก็นิวสมชื่อเลยครับออกนำไปก่อนครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับฝั่งคุณ Ameen เนี่ยยังทำเกมรุกไม่ค่อยได้เท่าไหร่เลยครับแล้วเป็นบอลของเชลซีบ้างยังโดนดักอยู่ครับแดนเบิร์นต่อมาที่แดนกลางครับเมสซี่จ่ายต่อมาที่ตอตติเลยครับแล้วแทงออกด้านข้างจังหวะนี้ไม่ผ่านอาโนครับฝั่งเชลซีครับยังไงขึงบอลเข้ากลางเมสซี่เมสซี่แทงหลุดมาแล้วครับจังหวะนี้แล้วเอ็มบัปเป้ได้ยิงเน้นๆแล้วก็เรียบร้อยเลยครับโอ้ฝั่งคุณ Ameen ก็เอาเหมือนกันครับโอ้ลูกนี้ยิงแบบดื้อๆเลยครับหนึ่งหนึ่งครับโอ้โหทันควันครับแมตช์นี้ต่างคนต่างเล่นสไตล์สวนกลับเลยครับทั้งสองก็มีโอกาสก็สวนกันทันทีเลยครับเปี้ยงป้างเลยตั้งแต่ต้นเกมเลยครับแล้วชิงต่อมาแบบนี้เมสซี่โอ้โหไม่ได้ครับลูกนี้เป็นบอลของฝั่งคุณ Ameen ครับออกบอลมาทางริมเส้นครับดีมาโก้จ่ายเข้ามาจากนี้เอ็มบัปเป้ชิงต่อแล้วเรียบไหมโอ้โหไม่เข้าครับลูกนี้โอ้เป็นเชฟเชนโก้ครับหลุดเสาไปไม่น่าเชื่อเลยครับลูกนี้โอ้นึกว่าเป็นประตูที่สองมาแล้วครับฝั่งคุณ Ameen แต่ยังไม่ได้ครับแต่มาเรื่อยๆยังไม่ผ่านแดนเบิร์นครับจังหวะนี้มาที่เนมาชิงต่อมาที่ตอตติครับตอตติตอตติคืนไม่ผ่านเลยครับจังหวะนี้เดี๋ยวมาที่ดีมาโก้ครับดีมาโก้แทงต่อเนื่องมาเอาครับนากาตะครับฝั่งคุณ Ameen เปิดเข้ามาแล้วไม่ถึงครับลูกนี้ แล้วเป็นบอลสวนบ้างไหมจังหวะนี้ออกมาด้านข้างครับฝั่งคุณนิวครับตอนนี้ทั้งรูปเกมของแต่ละฝั่งก็สูสีกันเลยครับต่างคนต่างได้บุกบ้างและก็สวนกันบ้างตามจังหวะโอกาสครับ แต่เวลาในครึ่งแรกเนี่ยเหลือไม่เยอะเลยครับ แล้วใครจะได้ไหมลูกที่สองครับจังหวะนี้จิ้มไปก่อนครับฝั่งคุณนิว โอ้ยจะไปจ่ายกันเองเกือบพลาดแล้วจังหวะนี้ เกือบรั่วเหมือนกันครับ <laughs> แล้วจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ฝั่งคุณอามินก็หนึ่งครับฝั่งคุณนิวก็หนึ่งครับไปลุยกันต่อครึ่งหลังครับเริ่มเคลียร์บอลครับครึ่งหลังยังไง บาโตนี่แทงออกด้านข้างไปครับคอตากุต้า ให้มาที่เนมาเนมา มาที่ ตอติแทงมาที่ อัลเบอร์ตินี่ครับแล้วเนมาเนมาอือหือไปไม่ได้ครับเป็นบอลส่วนของเชลซีบ้างครับเชลซีนากาตะจี้ขึ้นหน้ามายังไม่มีอะไรแล้วผ่านมาที่จังหวะนี้เมสซี่ตัดออกมาไม่ผ่านโทนี่อดัมครับ แล้วเข้ากลางมา ชิงกัน หนึ่งสอง ครับออกบอลเร็วแล้วมาแล้วหลุดไหมจังหวะนี้เอ็มบัปเป้มาแล้วครับจี้จี้แล้วซัดลูกนี้ติดบล็อกเลยครับโอ้โห เกือบได้ออกนำไปอีกแล้วครับฝั่งคุณอามีนแต่ก็ยังทำไม่ได้ครับ ตอนนี้ฝั่งนิวคาสเซิลก็บุกมาเรื่อยๆครับแล้วมายังไงครับลูกนี้ จ่ายมาแล้วก็ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โหนิ่มๆเลยครับลูกนี้โอ้เกมรับแพ็กกันไม่เหนียวเลยครับจังหวะนี้ โดนสวนมานี่คือโดนเลยครับฝั่งคุณอามีนและลูกนี้ยิงยังติดเซฟครับ เบลติคืนคาซิยัสสาดยาวๆขึ้นมาครับจังหวะนี้ แล้วออกด้านข้างมาครับคอตตากุต้าชิงกัน เนมาเก็บบอลได้ แต่เป็นเบคแฮมครับจังหวะนี้ไปจิ้มต่อ คาโบซินี่ครับ คาโบซินี่โยกให้ลูกนี้อือหือล้ำหน้าไปก่อนครับจังหวะนี้ เกือบเป็นประตูแล้วนะครับคู่นี้ถ้าใครชนะเนี่ยก็จะได้หลุดเข้าไปชิงกับคุณวานนะครับผมซึ่งก็แข่งกันสองนัดนะครับการเจอกันของสองคนนี้ก็เป็นนัดแรกนะครับผมนัดนี้อาจจะยังไม่มีผลนะครับผม ดูไปก่อนครับตอนนี้ใครจะชิงความได้เปรียบก่อนครับในนัดแรก แล้วสาดยาวเลยครับ ยังไงเมสซี่เก็บได้ออกมาที่นากาตะแล้วแทงต่อมาเอ็มปาเป้เก็บบอลเก็บไม่มีที่ไปวนเข้าในครับมาที่นากาตะแทงต่อยังไม่ผ่านเลยครับบอลกลับมาเข้าทางของเชลซีครับ เบคแฮมแทงต่อมาจังหวะนี้ แล้วไปจ่ายกันไม่ดีเลยครับฝั่งคุณนิวครับ เป็นบอลของเชลซีครั้งหนึ่ง อาโน แล้วชิงกัน หนึ่งสอง เข้ากลางมาจังหวะนี้พักมาแล้วก็ต่อบอลกันหลายจังหวะแล้วจังหวะนี้โอ้โหยิงเลยครับ โอ้บทจะยิงก็ยิงดื้อๆเลยครับ สองสอง ครับคู่นี้ แต่ผลรวมนะครับผมนัดที่สองเนี่ย ไม่ได้อัดคลิปไว้นะผมอ่ะแต่ว่าผลเนี่ยไปออกฝั่งคุณอามีนนะครับที่ชนะได้นะครับนัดที่สองกลับมาชนะ สี่สอง นะครับผมแมตช์แรกเจอกันเนี่ยชนะ อ่ะไม่ใช่ชนะทีแมตช์แรกเจอกันเนี่ยเสมอ สองสอง นะครับแมตช์ที่สองไม่ได้อัดคลิปครับไม่เป็นไรถือว่าเอาผลเข้ารอบไปเลยละกันนะผมก็เป็น สี่สอง ครับฝั่งคุณอามีนเข้าไปเจอกับคุณวานในรอบแปดทีมนะครับส่วนคุณนิวก็ตกรอบไปครับในรอบนี้ครับทุกคน โอเคก็เดี๋ยวเรามารอลุ้นในรอบหน้าแล้วกันนะครับสำหรับผลรอบแปดทีมครับ
หากดูแล้วชอบใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด SUBSCRIBE เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับขอบคุณครับที่ติดตาม